จังหวัดตาก นายกเบิ้ม นครแม่สอด ร่วมสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย แถลงข่าวจัดการแข่งขันวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอล รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ครั้งที่ ยี่สิบห้า ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกุล เครือวีระ นายกเบิ้ม นายกเทศมนตรีนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายธีรรัตน์ ใจโปร่ง รองปี๊ด รองนายกเทศมนตรี นายยงยุทธ จาตุย เลขานุการนายกเทศมนตรี นายมิตร ชื่นศิลป์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพศาล นายสุเทพ วันฟั่น ร่วมกับนายประกาศิต เอี่ยมบุตร ผู้แทนสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย พร้อมคณะกรรมการผู้ตัดสินร่วมกันแถลงข่าว จัดการแข่งขันวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ครั้งที่ ยี่สิบห้า ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่สนามโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพศาล อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ซึ่งจะใช้สนามอาคารอเนกประสงค์โรงยิมเนเซียม หนึ่ง โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพศาล เป็นสนามจัดการแข่งขัน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะมีทีมนักกีฬาเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ประเภทชายและหญิง ยี่สิบแปด ทีมเข้าร่วมการแข่งขัน นายกเทศมนตรีนครแม่สอดกล่าวว่าเทศบาลนครแม่สอด ร่วมกับสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย และวิทยุการบินจัดการแข่งขันวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ครั้งที่ ยี่สิบห้า ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะเป็นการเพิ่มศักยภาพให้นักเรียน เยาวชน และทักษะการเล่นวอลเลย์บอลให้นักเรียนในพื้นที่ และยังได้ประสบการณ์ที่ดีต่อยอดไปแข่งขันในระดับที่สูงขึ้นจนถึงระดับชาติ นอกจากนี้ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่น เพราะจะมีทีมนักกีฬาและผู้ฝึกสอน ผู้ควบคุมทีมมาอยู่ในนครแม่สอดเป็นเวลานับสัปดาห์ ซึ่งจะทำให้เศรษฐกิจการท่องเที่ยวในนครแม่สอด ฟื้นฟูขึ้นบวกกับการพัฒนากีฬาไปด้วย ไพรัตน์นาคำภาพข่าวจังหวัดตาก ราตรีคูณศรี PP NEWS THAILAND รายงาน